พี่น้อง มื้อนี้สิมาหากับข้าวแลงพี่น้อง มาหว่านแห สิมาหว่านแหพี่น้องมื้อนี้ หว่านแหหรือถิ่มหมาดำลงน้ำก็บ่ฮู้นะ นี่ป้อน้อยสิมาหว่านแห ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่ สิปลาจักโตบ่ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาเบิ่งกันพี่น้อง มาลุ้นซอยแหน่เด้อว่าป้อน้อยสิได้ปลาจักโตพี่น้อง <laughs> เอ้ย แหกับของเนี่ย
มาพี่น้อง มาเอาใจซอยกัน ว่าหว่านแหสิแตกบ่พี่น้อง <laughs> ว่าป้อน้อยสิหว่านแหแตกบ่ จ้วด ฮะ หว่านห้าวพี่น้อง หว่านห้าว หมักไว้จักคราว ป้อน้อยจั่งสิดึงขึ้นพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาหยังพี่น้อง มาลุ้น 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 ซอยลุ้นแหน่พี่น้อง ฮะ ลงไปจิกตีนไว้จักหน่อยจั่งสิห้าวขึ้นพี่น้อง มา เอ้า พี่ลาเต้ก็มา โอ้ พี่ลาเต้มาให้กำลังใจป้าป๋าตัวนี้ อ้าย ตัวตึง ตัวตึงก็มาซอยลุ้นตัวนี้พี่น้อง ไป ขึ้นยากคักเว้ยพี่น้อง ขึ้นยากคัก ได้แล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ปลานิล ปลานิลพี่น้อง ปลานิล ปลานิล ได้แล้วปลานิลพี่น้อง ปลานิล โอ้ย ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่
ได้ปลานิล ฝีมือหว่านแห หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ปลานิลพี่น้อง ตัวไซส์กำลังงามๆ พี่น้อง ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโล โอ้ ดิ้นแฮงกัน หมานแน่อยู่ หมานแน่อยู่ ได้การพี่น้อง มาตรฐาน คือเก่าพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่ ตามท้องไฮ่ท้องนาเฮา หมานแน่อยู่พี่น้อง
พอเฮาได้ปลามาแล้ว คั่วปลาเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็สิเอามาต้ม ต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คือเก่าล่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศ เฮาก็สิเอาหม้อค้าง ใส่น้ำค้างไฟพี่น้อง ถ้าให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่ เอาปลาลงไปพี่น้อง ค่อยๆ หย่อนลงไป ถิ่มแฮงบ่ได้พี่น้อง มันสิกระเด็นใส่หน้า <laughs> ค่อยๆ วาง เฮาก็สิบ่คนเด้พี่น้อง ก็สิบ่คน เฮาสิบ่คนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิคาวพี่น้อง มา ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง ให้เนื้อปลาสุก เฮาจั่งสิมาปรุงพี่น้อง ใส่มาปรุงรสพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ผงนัว ผงนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกพี่น้อง กลิ่นหอมแฮงพี่น้อง เตะดังคักขนาด น้ำปลาร้าเฮา คนจักหน่อย ตักโกยๆ จักหน่อยให้มันทั่วๆ พี่น้อง โอ้ หอมแฮง หอมแฮงพี่น้อง หอมแฮง หอมแฮง ให้มันเดือดจักหน่อย เฮาก็สิใส่ผัก ใส่ลงไปพี่น้อง ใบมะขามอ่อน ใบกะเพรา ต้นหอม ตามด้วยต้นหอมใบเลื่อยพี่น้อง ต้นหอมใบเลื่อย เฮาสิใส่ลงไปพี่น้อง ต้นหอมใบเลื่อย ขาดบ่ได้ เพิ่มสีสันพี่น้อง ขาดบ่ได้ เพิ่มสีสัน มะเขือเทศกับพริกพี่น้อง เพื่อเพิ่มสีสัน บ่เว้าหลายพี่น้อง มา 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 ปิดฝาหม้อไว้จักคราวพี่น้อง ฝาหม้อไว้จักคราว เป็นเด้เนาะพี่น้อง เดือด เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง บ่เว้าหลาย ปิดแก๊สพี่น้อง มา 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 บ่เว้าหลายพี่น้อง มา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
แล้วแล้วเมนูต้มปลาเฮาพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งพอดี ปลานิลตัวนี้ ได้ต้มหม้อหนึ่งพี่น้อง ต้มปลานิล ปลานิล วิถีบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอได้อยากได้กิน หากินตามภาษาวิถีบ้านเฮา ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Phongneng channel ให้กันหลายๆ แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ